เดี๋ยวตัดต่อให้
บ๊ายบาย
Third floor ชั้น 3
ถ่ายวิดีโอ
เรือพาเด็กออทิสติกมาเที่ยว
ห้องคาราโอเกะ
แนะนำหน่อย ตอนนี้อยู่ไหนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่เซ็นทรัล ขอนแก่นกำลังมาร้องเพลงนะครับ ว่างเกินนะครับหลังจาก
ตอนนี้อยู่ที่ห้องคาราโอเกะครับ ก็ชั่วโมงละ800ครับ
เฮ้ย ชั่วโมงละอะไร150หรือเปล่า เราแค่ชั่วโมงเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไป หมดอันนั้นแล้ว
เธอจากไปแล้วสมองเข้าใจดีแต่ทำไมจิตใจไม่ยอมทำตาม ยังทำบ้า ทำบ้า ทำบ้าอะไร
วิดีโอ แนะนำหน่อยเลย พวกนี้แนะนำหน่อย ยังไม่ได้กด
มาจากวังน้ำวน
เหมือนประตูน้ำกรุงเทพน่ะเหมือนเซ็นเตอร์พอยต์
มาจากวังอะไร
สินค้า
ดอนกกโพป่ะ
จุฑาเทพครับ
จุฑาเทพครับ
หรือถ้าไม่ไปก็
เดี๋ยวก็จะไปแสดงหนังที่เกาหลีต่อครับ
นี่นางเอก
โฆษณาปุ๋ยเคมี
กำลังทาแป้งแต่งตัวค่ะ
นางเอกหรื
นางร้าย
จะได้เจอกันเนาะ
หรือนางมาร แต่ผู้เล็กกำลังเลือกซื้อหมวก มากับเด็กๆแล้วก็คุณครู จากเรณูนคร โดยมี อาจารย์พ่อ
ถ้าซื้อก็จะเหมือนกันเลยกับเฟรน
ครับ เฟนใส่แบบนี้ใช่ไหมครับ เอาแนะนำหน่อยตอนนี้ทำอะไรกัน
ไม่แนะนำบน
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ โอ้ยแซ่บๆมาเลย